สวัสดีครับพี่ครับจะส่งโอ้โหรอบเช้าเสียงดัง <laughs> ขอบคุณลูกค้ามากครับแล้วก็อันนี้เป็น Hi-Capa รุ่นใหม่ล่าสุดของ Bell เนาะรุ่นเจ็ด number เจ็ดแปดสองนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นพร้อมเล่นแล้วครับเออนี่ก่อนฮะแถมแก๊สเต็มเต็มหนึ่ง หนึ่งอ่ากระป๋องเลยนะครับอันนี้ลูกแก้วลูกเหล็กไม่เอาก็เพิ่มไปเปลี่ยนเป็นสามสามถุงฮะก็พันห้าร้อยนัดอันนี้ที่แถมไปหนึ่งถุงก็เป็นสองพันนัดครับเป้าสิบแผ่นนะครับผมเดี๋ยวแกะเลยนะครับใหม่ๆเลยโอเคนะฮะ นี่ก็ ในกล่องนี้ก็นี่ฮะกล่องก็สวยงามไม่มีแตกหักนะครับไม่ต้องห่วงฮะคือของเราใหม่เอี่ยม ตามท้องเรื่องนะครับโอเคนะครับเราใหม่เอี่ยมเลยมีสูบมีลูกสูบแถมให้ด้วยเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ไปเนาะคือแล้วก็ไม้หาลำกล้องยังมีให้หมดนะครับของ Bell จะไม่ใช่ว่าเอาออกนะครับถ้ามีก็คือมีตามเนี้ยที่มี ถ้ามีคือจะไม่มีตามนี้ฮะ นะครับก็ เราจะดูตามนี้นะครับตามที่ที่แถมมาจากโรงงานอันนี้ก็นะฮะสูบนี้เอาไว้กัน อาจจะกันลั่นได้อะไรประมาณฮะใช้ใส่แบบ พวกกันนี้ฮะสวยงามมากฮะรุ่นฮะ นะครับก็ตามนี้เลยครับน้ำมันเยิ้มเลย มาเยี่ยมสวยนะครับรุ่นนี้บอกตรง <laughs> น่าซื้อครับราคาไม่แพงด้วยผมทดสอบสักหน่อยนะว่ามันรั่วหรือเปล่าหรือว่า ยิงได้หรือเปล่าเนาะทำงานปกติไหมแค่นั้นเอง ครับ แมกกาซีนนี่ใหญ่ก็เติมแก๊สเยอะหน่อยนะครับผมนะครับไม่มีซึมนะครับผมหายห่วง อ่านี่ฮะแม็กมันแม็กใหญ่ครับ เหมือนสัก รุ่นของอะไรดีๆเลยโอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบยิงฮะนี่นกมันค้างก็เรานี่หน่อยนะครับ ครับอ่ายิงให้มันลั่นกันเนาะ โอเคนะครับถ้าอย่างนี้นะครับผมสาธิตก่อนถ้าเป็นแนวหนึ่งเก้าหนึ่งหรือ Hi-Capa เหมือนกันหมดจะมีสองข้างนะถ้าเป็น Hi-Capa มันต้องขึ้นนี่นะฮะล็อกงานล็อกปุ๊บนะฮะมันจะล็อกมันยิงไม่ได้ ถ้าเราไม่บิวหลังออนก็ยิงไม่ได้บิวออนก็ยิงได้โอเคนะฮะเป็นมาตรฐานของเขา โอเคนะครับอ่าโอเคไปยิงเลย ครับเอาละเดียวสนใจ โอเคนะครับตอนนี้นะฮะ รุ่นนี้มีแต้มขาวด้วยโอ้โหแรง แรงมากแรงสร้างสไลด์โอ้โห กระเด็นกระดอนโอเคนะครับสนใจก็ทักมานะครับเราก็สินค้ามีตลอดฮะเราเดี๋ยวช่วงนี้ก็มีเยอะนะครับผมมีหลายรุ่นมากนะฮะ ครับนะฮะมี Hi-Capa มีอะไรก็มีก๊อกก็มีนะฮะมีหลายรุ่นวีก็มีหลายรุ่นเลย นะครับเนี่ย sniper สวยงามมากให้ดูเลยให้ให้ช่างกล้องถ่ายเลยนี่ครับรุ่นนี้รุ่น เอ็ม บี ศูนย์หนึ่งเนี่ยโหไกแต่งเลยนะครับสวยงามมากนี่ห้าพันหกเองนะครับตัวนี้รุ่นพิเศษเลยครับรุ่น เอ็ม หกสิบหก นะครับตัวนี้นี่ผมใส่กล้องกับขาซ้ายนี่คือใส่ให้ดูจริงไม่มีแถมมาให้นะนี่ เจ็ดพัน บาทแต่ถ้าจะเอาก็เหมาไปเลยก็ได้นะครับยังไม่ทดสอบนะครับผมสวยงามมากนี่ก็เป็นแบบไฟฟ้าโอเคนะครับนี่ก็ลูกค้าเมื่อเช้าที่เทสอยู่นี่คือซื้อไปแล้วเอามาปรับจูนกล้องนะครับโอเคนะครับสนใจทักมาครับช่วยแชร์ติดตามนะครับผมก็สนใจรุ่นไหนสั่งมาได้ของคุณภาพแน่นอนครับได้ใหม่ๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ